ไหมคะ ตื่นตาตื่นใจนะไม่ใช่หมายถึงเจมมานะคะหมายถึงภาพยนตร์นะคะเจมมานี่ตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่เฮนรี่แล้วก็เจมส์มากันนะคะเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
Black Adam เมื่อกี้เห็นตัวอย่างไปเป็นยังไงคะ วันที่รอคอยสำหรับแฟนคลับ
ว้าว
fanboy อย่างเจมส์
คือยิ่งเห็นยิ่งรู้สึกเหมือนที่เราคาดหวังไว้ครับคือเราชื่นชอบใน character ของเขาในตัว The Rock อยู่แล้วแล้วก็ เขารู้สึกผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่แบบไม่ว่าจะไปอยู่ในบทไหนก็ตามครับเขาทำให้บทนั้นมันมีชีวิตภาษาอังกฤษแบบเขาเรียกว่า charisma ครับคือแบบมันดูมีเสน่ห์มันมีชีวิตมากแล้วแบบ เขาทำไม่ได้เหมือนไม่มีนักแสดงน้อยท่านที่จะทำได้แบบ The Rock ซึ่งพอเขามาเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆเนี่ยก็คือทำให้อยากดูแค่ teaser ก็อยากดูแล้วครับ
ค่ะและสิ่งที่คู่กันกับซูเปอร์ฮีโร่ก็คือชุดสูทของแต่ละคน
อืม
เห็นว่าเขาไปฟิตหุ่นมาเพื่อชุดเลยใช่ไหมคะพี่เฮนรี่
ถูกต้องครับต้องใช้เวลานานมากเลยเพราะว่าชุดของเขาเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันจะมีการออกแบบที่เข้ากับหุ่นของเขา
ค่ะ
ในค่อนข้างเป๊ะๆแต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆเราก็ปกติเราก็จะเห็น The Rock อยู่ใน ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อที่ค่อนข้างรัดนะฮะเข้ามาเป็นสูทอย่างนี้นะ
ค่ะแล้วก็ต้องไปออกกำลังกายเพิ่มให้กล้ามเนื้อมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดถึงคำว่า anti hero หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะเจมส์ว่า
ครับใช่
anti hero ในความหมาย ของ Black Adam นี่คือยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกแล้วไงว่าเขาถูกหล่อหลอมจากคือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อนนะฮะซึ่งครอบครัวของเขาถูกสังหารโดยเผด็จการแล้วเขาก็ถูกแปลงสภาพให้กลายเป็นคนที่ถูกสาปแล้วไปล้างแค้นแล้วระเบิดเมืองซะเกลี้ยงหมดเลยนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย เขาก็เลยพอเขาตื่นมาอีกทีก็มีความรู้สึกว่าวิธีเดียวที่จะกำจัดสิ่งชั่วร้ายคือต้องใช้ความรุนแรงนะ แต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะนึกถึงความรุนแรงเนี่ยมันก็คือมันไม่ใช่ฮีโร่หรอกฮะ บริบทมันก็คือเป็น ผมก็ว่ามันไม่ได้เป็นผู้ร้ายนะฮะแต่ก็
ไม่ใช่วิลเลียนแบบที่เรา
ถูกต้องครับแต่ว่าในบางมุมก็ย่อมมีกรณียกเว้น
คือเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่ามีความเป็นแบบมนุษย์มากๆแล้วคนเราจะต้องเจออะไรหลายอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ชีวิตคนเราทุกแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเลือกเส้นทางยังไงเหมือนที่เขาบอกว่าคุณมีสองทางเลือกนะคุณจะเป็น ผู้ทำลายล้างโลกหรือคุณจะเป็นผู้กอบกู้โลกคุณต้องเลือกเอา
นี่มันในตัวอย่างในภาพยนตร์เลยเนี่ย
ใช่แล้วครับ
แฟนคลับของจริงงั้นแฟนคลับอย่างคุณเจมส์มาเนี่ยมีอะไรอยากจะถามพี่เฮนรี่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
อืม
เรามีเวลา 15 นาทีก่อนที่จะดูภาพยนตร์ด้วยกัน
โอเคผมว่าถ้า15นาทีเนี่ยคำถามเด็ดที่สุดเลยทุกครั้งที่ผมเจอคุณเฮนรี่ผมจะต้องถามเขา หนังเรื่องนี้ Black Adam มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างครับช่วยเซอร์ไพรส์พวกเรานิดนึงครับเอาเท่าที่เซอร์ไพรส์ได้ครับ
หนังจบอย่าลุกมีฉากที่เด็ดที่สุดมีท่านลบรออยู่
หนังจบอย่าลุก
โอเค โอเค
รอสั ประมาณ 2-3 นาที แล้วจะมีฉากพิเศษฉากหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นฉากที่จะพูดถึงว่า มันจะไม่มีใครมาปราบปรามเขาได้เลยเหรอไม่มีใครต่อกรกับ Black Adam ได้เหรอ
ขนลุกแล้วครับพูดแค่นี้ก็ขนลุกเลย
ขนลุกแล้วนะ
ใช่
แล้วพวก Easter egg อ่ะสำหรับแฟนหนัง DC อย่างนี้ก็จะรู้นะว่าจะมี Easter egg มีตัวละครต่างๆโผล่ขึ้นมา มี
มีแน่นอน ชัดแจ๋ว
ชัดใช้คำว่าชัดแจ๋วเลยด้วยนะคะ
ไม่เห็นเลยไม่ต้องไป Easter egg ไม่ต้องไปค้นหาคือเห็นเลย
แล้วเจมเองคาดหวังอยากจะเห็น The Rock รูปแบบไหนเป็นยังไงหรือฉากแบบไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้คะ
คือ ผมส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าคือแค่อยากเห็นว่าเขาเนี่ย พอมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเป็น anti-hero เนี่ยเขาจะแสดงออกมายังไงเพราะที่ผ่านมาเราเจอเขาเล่นเป็นออกแนวแบบคนดีใช่ไหมครับแต่เนี้ย
ยิ้มเขาจะยิ้มเขาจะยิ้มตลอด
ใช่เขาจะยิ้มเขาจะมีแต่เนี้ยเขาเป็นอย่างที่บอก anti-hero ตัวดีและตัวร้ายในเวลาเดียวกันก็เลยอยากเห็นว่า power หรือ chemistry ของเขาเนี่ยพอเขาเป็นตัวร้ายนิดนึงคนดีนิดนึงแล้วมันขัดกับตัวเองอ่ะผมอยากดูว่าเขาจะเล่นออกมายังไงครับ
หลายคนบอกว่าจะไม่ได้เห็นยิ้มแบบ The Rock ในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอน เมื่อกี้เห็นเจมส์ทำยิ้มแบบ The Rock ด้วยนะ ไหนถ่ายกันทันไหมคะ
มันทำไม่ค่อยได้ครับแต่ปกติเขาจะแบบโป๊ะขึ้นมาอย่างนี้เลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเห็น The Rock ในแง่มุมที่แตกต่างออกไปนะคะพรุ่งนี้แล้วค่ะที่เราจะได้ชม Black Adam นะคะเรียกว่าเป็นจักรวาล DC เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาล DC ที่หลายคนเฝ้ารอรวมทั้งเจมส์มาด้วยมีอะไรอยากจะฝากบ้างคะคุณเฮนรี่ค่ะ
ก็ หนังเรื่องนี้เป็นเส้นทางที่ยาวนานของนักแสดงเหมือนกับที่เจมส์เขาบอกไว้นะครับผมว่าโดยปกติแล้วเนี่ยหนังทุกเรื่องก็จะมีข้อคิดให้เรานะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดหนังเรื่องนี้เป็นหนังบันเทิงครับปกตินานๆที ในหลังจากโลกเราเปลี่ยนไปเมื่อ
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับทุกๆครั้งทุกคนก็ออกมาดูหนังกับครอบครัวกับคนที่เรารักมาดูหนังกับเพื่อนเราเราก็หวังความบันเทิงหนังเรื่องนี้เป็นหนังความบันเทิงที่อัดแน่นตั้งแต่นาทีแรกถึงนาทีสุดท้ายครับ120 นาทีเต็มนะ
หายใจไม่ทั่วท้องเลยใช่ไหมคะ120เจมส์ต้องบอกว่ามีอะไรอยากจะฝากแทนเมนบ้างนี่ก็ไม่อยากใช้คำว่าเมนนะนี่มาดูเมนเจมส์มาใช่ไหมคะ
ครับ แฟนเพลงจอห์นสันนะครับ ครับ
ให้เจมส์ฝากถึงเมนตัวเองอีกทีหนึ่ง
Hi Rock คือก็ติดตามไอจีของเขาตลอดเวลานะเขาก็จะบอกเสมอว่าแบบทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเขาทำด้วยใจเขาทำด้วยแบบ ความรักจริงๆแล้วอย่างที่บอกโปรเจกต์15 ปีเนี่ย Black Adam กว่าจะทำได้อะผมจะอยากรู้ว่าแบบ15 ปีในการรอคอยของนักแสดงท่านหนึ่งเนี่ย ผมคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะใส่อะไรเข้าไปบ้างเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปติดตามจริงครับความบันเทิงที่คุณเฮนรี่บอกไปผมเชื่อว่าต้องมีแน่นอนนะครับยังไงก็มาดูให้สนุกแล้วก็อย่าลืมอย่างที่คุณเฮนรี่บอกนะครับดูจนจบอย่าเพิ่งลุกดู end credit ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับ Black Adam ครับ
คุณคะเจมมาน้ำตาคลอตอนพูดถึงเมนเขาค่ะดูเหมือนเข้าใจได้ยังเวลาเมนมาพูดถึงคุณน่ะเขารู้สึกยังไง
ครับ เราเข้าใจแล้ว
นี่เราพูดถึง The Rock
ครับ
ตาเป็นประกายนะคะ แล้วก็ฝากด้วยค่ะ Black Adam พรุ่งนี้แล้วนะคะ ขอบคุณคุณเฮนรี่ทานแล้วก็เจมส์มามากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ ยังไม่หมดนะคะ เพราะเดี๋ยววันนี้เจมส์แล้วก็คุณเฮนรี่จะมามอบรางวัลให้กับผู้โชคดีด้วยนะคะและจะบอกเลยว่าของรางวัลไม่ธรรมดา หนึ่งในนั้นนะคะ คือเซตนี้เลยค่ะ มีเซตเดียวในประเทศไทย
ใช่ครับ
ราคาโอ้โหเห็นว่าหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ก่อนอื่นนอกจากเซตนี้มีเซตเดียวจริงยังมีของที่ระลึกอีก 2 รางวัล ซึ่งเดี๋ยวเจมส์มาจะเป็นคนจับรางวัลด้วยตัวเองเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวจับรางวัลขึ้นมาแล้วก็ประกาศชื่อนะคะ ใครไม่อยู่เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ
นี่ครับท่านแรกครับ
ผู้โชคดีท่านแรกค่ะ คุณธงชัยขำทองนะคะ ใช่ไหมคะ คุณธงชัยขำทองนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บชื่อไว้นะคะแสดงความยินดีด้วย อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณธรรมสถิตเจริญฤทธิชัยค่ะ อยู่ไหมคะ อยู่ไหมคะ คุณธรรมสถิตเจริญฤทธิชัยนะคะ